สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตอาการน้องข้าวหอมนะคะ พุ่มพวงพาน้องไปหาหมอมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สิ่งที่พบในรูจมูกนะคะ ทุกคนดูให้ดีนะคะ นี่ทุกคนว่ามันคืออะไรคะ มันคือของเล่นที่เป็นยางพลาสติกนะคะ อันใหญ่กว่ารูจมูกของน้องอีกนะคะ สามารถเข้าไปอุดในรูจมูกน้องไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือตอนนั้นน้องอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้สนใจน้องเท่าไหร่นะคะ ปล่อยตามมีตามเกิดนะคะ ทุกคนแล้วก็ยายไปรับเลี้ยง ไปรับน้องมาเลี้ยงดูนะคะ แล้วทีนี้พุ่มพวงเอาน้องมาถ่ายคลิปด้วย แล้วก็เกิดความสงสารนะคะ สังเกตเห็นจมูกน้องนะคะ มีหนองไหลออกมานะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยพาน้องมารักษานะคะ ตอนแรกนะคะที่ไม่ไปรักษาในตอนแรก ๆเลยนะคะ ก็คือน้องยังไม่มีใบเกิดนะคะ ทุกคนค่ะ คือแม่น้องไม่ยอมไปเอาใบเกิดนะคะอ่าน้องอยู่ปัจจุบันน้องอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนอ่าน้องเกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ไม่มีคนไปเอาใบเกิดให้ก็เลยไม่สามารถไปรักษาที่ไหนได้นะคะ เพราะว่าการไปรักษาต้องใช้ใบเกิดนะคะ แล้วก็วันนี้พุ่มพวงได้พาน้องไปหาหมอแล้วนะคะ ปรากฏว่าที่หมอคีบออกมานะคะ ก็คือจุกของเล่นนะคะ เป็นยางพลาสติกนะคะ ทุกคนคะอันใหญ่มากเลยนะคะ ทีนี้หมอก็ให้ยาแก้อักเสบ กับน้ำเกลือมาล้างจมูกนะคะ ทุกคนตอนนี้น้องปลอดภัยดีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะน้องปลอดภัยดีนะคะ หายห่วงได้เลยนะคะ แต่ว่าหนองที่อุดอยู่ในรูจมูกนะคะ ก็ยังมีปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคุณหมอให้เอาน้ำเกลือฉีดแรงๆนะคะ ฉีดเข้าไปในโพรงจมูกนะคะ เพื่อให้หนองมันหลุดออกมานะคะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อ คุณหมอบอกว่ายาฆ่าเชื้อจะทำให้หนองค่อยๆหายไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่ายังไม่แน่ใจแนะนำให้อ่าถ้าน้องไม่หายดี แนะนำให้น้องไปหาหมอ เฉพาะทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปให้หมอส่องดูจมูกอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนคะจนกว่าจะหายดีนะคะ เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงลูกนะคะวัยกำลังอ่าซนหัดเดินหัดวิ่งนะคะวัยกำลังดื้อนะคะ ทุกคนคะสังเกตดูให้ดีนะคะ น้องจะเอาของเข้าจมูกและเข้าปากนะคะ ตามที่พุ่มพวงสังเกตนะคะ คือเอาน้องมาช่วยเลี้ยงนะคะ น้องจะมีอ่าอาการก็คือแบบอ่าจมูกแดงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เจออะไรไม่ได้นะคะ จะเอาเข้าปากเข้าจมูกหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ที่อุดอยู่ในรูจมูกของน้องนะคะ คือตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะกลมๆแดงๆนะคะ ทุกคนค่ะอ่าพุ่มพวงขอขอบคุณทุก ๆ คนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุก ๆ คนเลยนะคะ ที่อ่าเป็นห่วงน้องนะคะ เข้ามาสอบถามทักทายนะคะ วิเคราะห์โรคให้นะคะ ว่าน้องอาจจะเป็นนู่นอาจจะเป็นนี่นะคะ พุ่มพวงขอขอบคุณแทนน้องนะคะ ขอขอบคุณทุก ๆ ท่านเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะน้องก็ปลอดภัยดีแล้วนะคะ เฝ้าดูอาการหนองที่มันอยู่ในจมูกนะคะ แต่ว่าหนองก้อนนี้อ่าก้อนโตมากเลยนะคะ อุดรูจมูกไว้เลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ หนองตัวนี้ส่งกลิ่นเหม็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็ยังโชคดีนะคะ ที่เอาตัวนี้ออกมาได้นะคะ ทุกคนค่ะกราบขอบพระคุณทุก ๆ คนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ